การขยี้ผมแรงๆมีผลต่อการหลุดร่วงของเส้นผมไหมมี เราสังเกตว่าผมเนี่ยถ้าเวลาโดนน้ำเนี่ยผมจะมีความอ่อนแอมากกว่า ถ้าเป็นวิชาชีพอย่างพวกพี่เนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงหวีผมตอนที่ผมเปียก เพราะการที่ผมเปียกเนี่ยผมอ่อนแอ เราหวีผมนั่นคือการเลียงเกล็ดผม การที่เราเลียงเกล็ดผมตรงนี้บางครั้งผมอ่อนแอมันเกิดการขาดได้ นี่ขนาดการหวีแล้วธรรมชาติของคนเราหวีนำหวีด้วยถนอมอยู่แล้ว แต่เกิดการที่คุณขยี้เอาผ้าขนหนูคลุมแล้วขยี้ขยี้การที่ขยี้นั่นมันคือการเขย่า การกระชากหรือการดึง และยิ่งผมยาวมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นอันตราย คราวนี้วิธีการดูแลตรงนี้ทำยังไง ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะต้องเปียกน้ำสระผม ไปเล่นน้ำไปว่ายน้ำหวีผมซะหน่อย หวีผมทางขนาดที่มันแห้งหวีให้เรียบร้อย และเก็บทรง เราสระผมมาเราจะขยี้ที่โคนมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ปลายผมก็ใช้มือสางๆมา การสระผมโดยเฉพาะผมยาวไม่เหมือนการซักผ้านะครับ ใส่แชมพูแล้วขยี้ให้มันยุ่งๆไม่ใช่ อันนั้นก็ผิดอีก เพราะผมคนเราที่เราเห็นเรียบตรงนี้มันคือเกล็ดผม การที่คุณไปขยี้มากๆ คือการกระชาก และการที่ขยี้เกล็ดผมปุ๊บโดนน้ำโดนความร้อนเนี่ยเกล็ดผมมันจะเปิด เพราะนั้นเวลาที่ผมโดนน้ำเนี่ยมันจะไม่เรียบเหมือนตอนที่ผมแห้ง เพราะนั้นมันจะมีความกระด้างความสาก และที่สำคัญคือถ้าผมเราแห้งเสียมากเท่าไหร่ การอมน้ำมันจะมีมากขึ้น และการอมน้ำมากขึ้นเนี่ยน้ำมันขังอยู่ในเกล็ดผม แล้วคุณไปขยี้ไปหวี หรือไปทำอะไรรุนแรงโอกาสหลุดร่วงเป็นไปได้สูง